นิทาน เสียงลมในป่าดอกไม้ มีป่าแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่หลังภูเขาสูงมีสายหมอกปกคลุมทุกเช้าและในยามค่ำ กลิ่นหอมของดอกไม้จะลอยปะปนมากับสายลม ราวกับมีใครบางคนกำลังร่ายมนต์ให้โลกยังคง งดงามอยู่เสมอ ผู้คนในหมู่บ้านเชิงเขาเรียกที่นั่นว่า ป่าดอกไม้ของนางฟ้า เพราะไม่มีใครเคยเห็นนางฟ้าตัวจริง แต่ทุกครั้งที่ลมพัดจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องเรียกชื่อใครสักคนอ เจ้าชายอาเรนแห่งอาณาจักรเซราเวียมักจะเดินทางมาที่ป่าแห่งนี้ทุกปี ไม่มีใครรู้ว่าทำไม แต่ในทุกฤดูใบไม้ผลิเมื่อดอกไม้บานสะพรั่งเขาจะมาคนเดียวเดินท่ามกลางกลีบดอกไม้และสายลมแล้วหยุดอยู่ที่ลำธารสายหนึ่งเสมอ เอลิน เขามักเอ่ยชื่อนั้นออกมาอย่างแผ่วเบา เอลิน คือหญิงสาวธรรมดาจากหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก ครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นรักแท้ของเจ้าชายอาเรน แต่เธอได้จากไปในฤดูใบไม้ผลิเมื่อเจ็ดปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไรบ้างว่าเธอป่วยบ้างว่าเธอถูกคำสาปแต่เจ้าชายไม่เคยพูดถึงและไม่เคยลืม ทุกปีเขาจะกลับมาที่นี่เพื่อรำลึกถึงเธอ ในที่ที่พวกเขาเคยพบกันครั้งแรก ป่าดอกไม้ ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่เจ้าชายยืนอยู่กลางทุ่งดอกไม้สีขาว เสียงลมแผ่วหนึ่งได้พัดผ่านมา แต่แทนที่จะเป็นเสียงของธรรมชาติ มันกลับเป็นเสียงของหญิงสาว อาเรน ได้ยินข้าไหม เจ้าชายหันขวับเสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงลม ใครอยู่ที่นั่น เขาถามออกไปแต่ไม่มีผู้ใดตอบมีเพียงกลีบดอกไม้ที่ปลิววนในอากาศแล้วจู่ๆดอกไม้พวกนั้นก็ลอยขึ้นราวกับมีมือบางเบาปัดมันขึ้น เสียงนั้นดังขึ้นอีก ข้าคือเสียงของสายลมในป่าแห่งนี้เจ้าจำข้าได้หรือไม่ เจ้าชายชะงักเขามองรอบตัวดวงตาสั่นไหว เอลิน หรือว่า เสียงนั้นหัวเราะเบาๆแต่เศร้า ใช่ ข้าเองเอลินของเจ้า เอลินไม่ได้ตายไปเธอถูกเปลี่ยน ในวันที่เธอสิ้นใจในอ้อมกอดของเจ้าชาย พระเจ้าแห่งธรรมชาติได้มองเห็นน้ำตาของอาเรนที่อธิษฐานว่า ขอให้เธอยังอยู่กับข้า ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม คำอธิษฐานนั้นถูกตอบรับ เอลินไม่ได้ถูกนำไปบนสวรรค์แต่ถูกเปลี่ยนเป็นนางฟ้าแห่งลมในป่าดอกไม้ เพื่อจะอยู่กับเขาในทุกฤดูใบไม้ผลิ แต่ในรูปแบบที่เขามองไม่เห็น ข้ารู้ว่าเจ้าคิดถึงข้า เสียงเธอกระซิบ ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านแก้มเจ้านั่นคือมือของข้า ทุกครั้งที่เจ้าหายใจในกลิ่นดอกไม้ นั่นคืออ้อมกอดของข้า ข้าไม่เคยจากเจ้าไปไหนเลย อาเรน น้ำตาเจ้าชายไหลอาบแก้มเขายื่นมือออกไปในอากาศ แต่จับได้เพียงความว่างเปล่าและกลีบดอกไม้ที่ปลิวืนงอ คืนแล้วคืนเล่าเจ้าชายกลับมาที่ป่า เขาพูดคุยกับสายลมเหมือนคนบ้าในสายตาของผู้อื่น แต่เขารู้ดีว่ามันคือ เธอ นางฟ้าที่อยู่ตรงนั้น คนรักของเขาในอีกภพหนึ่ง ข้าฝันถึงวันที่เราจะได้สัมผัสกันอีกครั้ง เขาพูดในคืนหนึ่ง เอลินตอบกลับจากสายลม ในโลกนี้เจ้าสัมผัสข้าไม่ได้ แต่ในโลกของความฝัน ข้าจะรอเจ้า จากนั้นทุกคืนเจ้าชายจะหลับตาที่ป่าแห่งนี้และในฝันเขาจะได้เห็นเธอในร่างเดิม หญิงสาวในชุดดอกไม้สีขาวยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ระหว่าง ความจริง และความฝัน ในยามตื่นเขาได้ยินเสียงของเธอ ในยามหลับเขาได้เห็นหน้าเธอ มันคือรักที่ไม่มีวันจาง แม้จะไม่มีวันสัมผัสได้จริง หลายปีผ่านไปร่างกายของเจ้าชายเริ่มอ่อนแรง เขายังคงกลับมาที่ป่าแห่งนี้เสมอ จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่ดอกไม้เริ่มร่วงโรยลมก็สงบลงอย่างประหลาด เอลินรู้ว่าเวลาของเขามาถึงแล้ว อาเรน เสียงเธอสั่นสะท้าน เจ้ากำลังจะกลับมาหาข้าใช่ไหม เจ้าชายยิ้มบางๆหลับตาอย่างสงบ ข้าเหนื่อยแล้วเอลิน แต่ข้ายังอยากเห็นเจ้าครั้งสุดท้าย ในชั่วขณะนั้นป่าทั้งป่าก็สว่างขึ้นด้วยแสงเงิน ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งค่อยๆปรากฏจากละอองลม มีผมยาวพลิ้วไหวราวหมอกปีกของเธอทำจากกลีบดอกไม้ที่เรืองแสง เอลิน ได้กลายเป็นนางฟ้าจริงๆ เธอเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆยื่นมือแตะใบหน้าเขา ครั้งนี้เขาสัมผัสได้จริง อบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนครั้งก่อนที่เธอยังมีชีวิต เราจะไม่แยกจากกันอีกใช่ไหม เขากระซิบ ไม่อีกแล้ว เธอตอบพร้อมรอยยิ้มที่มีน้ำตา เมื่อเจ้าชายสิ้นลมหายใจร่างของเขาก็กลายเป็นแสงลอยรวมเข้ากับสายลมที่โอบเธอไว้ และในเช้าวันถัดมาป่าดอกไม้ก็ผลิบานสว่างไปทั้งหุบเขา นับจากวันนั้นมา ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านป่าดอกไม้ผู้คนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ข้าจะอยู่กับเจ้า ตลอดไป ไม่มีใครรู้ว่ามันคือเสียงของใคร แต่ในยามที่กลีบดอกไม้ปลิวว่อนในแสงอาทิตย์ บางคนบอกว่า เห็นเงาร่างของเจ้าชายและหญิงสาวยืนเคียงกัน ยิ้มอยู่กลางทุ่งดอกไม้ไม่รู้จบ และนี่คือเรื่องราวของเสียงลมในป่าดอกไม้ ตำนานแห่งรักที่ไม่เคยตาย เพียงแค่แปรเปลี่ยนไปตามฤดูของหัวใจ เป็นอย่างไรบ้างคะนิทาน เสียงลมในป่าดอกไม้ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆกลับไปนะคะ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนิทานฟังเพลินด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดนิทานใหม่ๆ ขอบคุณที่รับฟังแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ